โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ คอยจะคอยจะคอยจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะคอยเวลา ที่เธอจะเห็นใจ เอาขอเสียงหน่อย เสียงสั่นสั่นคือหนาวนี่เนาะ
หนาวอีหลีเลยล่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหลแล้วไม่ไหลหรอก แช่น้ำแข็งไว้สิอาบอยู่ลงไปยังน้อย
โหดเนาะคือบ่ลองจบเพลง
เออ เอาล่องไปก็จะกลับขึ้นมาลองความเก่าเลยนะ
ความใด
คอยจะคอยจะคอยเราเลย
วะ
นิสัยอ่ะ โอ้ย
มาหูจักรัก
เอาขอเสียงหนุ่มๆที่โดนแฟนซิงหน่อยแล้ว
เออมี
เออแสดงว่าบ้านเฮาพระโอหักอะไรไปเลย
เอาคือสิบางสั่น
เอาของแม่นเสียงหอเสียงหน่อยนะ
เอาเสียงหน่อยครับพี่น้องเพิ่นหนาว
เออ เออว่านะว่าเขาพูด
เป็นหยังคือบางสั่น
เอาว่าทีมกับพ่อไปหยังดอกว่าแต่ดอก
มาสิบา
น้องผู้หญิงเปรียบเหมือนกาแฟ
บ่
ไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไปแช่มันทำไมล่ะ เขาเอิ้นไม่งึดนะ
โอ้ยจะว่าไม่งึดแต่มันหายากแค่นี้คน
ไม่อยากแค่ไม่คิด
มาสิว่า
ผู้หญิงเปรียบเสมือนต้นไม้
เออ
ผู้ชายเปรียบเสมือนคนทำสวนแต่ถ้าวันใดต้นไม้ยั่วยวนคนสวนเขาจะฟัน
ครับ เอาก็ไปที่อื่น
ดีนะเขาไม่ลกหักสิม่วง
ฟันแค่เดียวเดียวเดียวก็พอแล้วเป็นคนมักเหรออุ้ยขอหน้าเวทีขออนุญาตกันแล้วกันเนาะขอบคุณครับ
นิสัยเออ ว่า เอาเลยครับหนาไปที่กินไม่ได้หลังไปที่สู่ตายครับ
น่าเกลียดครับพี่ไม่เป็นไรพี่ตามสบายเด้อ
ครับให้เกียรติพี่น้องคนมาเบิ้งน้ำกินหนาไปที่มาเลยครับพูดอะไร
อ่าว่าอย่างขอบคุณหลายๆครับเอาเป็นคนมักเหล่ามักยาคือกันกับอ้ายเรานี่แหละย่ามไหนสีเศร้ากินเหล้า
เขาโซ่ผลิตย่ำเลยพอแล้ว
เอาจะตอบง่ายนะคิดสักก่อนแน่ก่อนสิตอบ
เอาพอได้ขึ้นยากได้ขันยากหากพออยากให้คนกินก็ต้องโซ่ผลิตที่
แม่นบอก
มันมีคนผลิตมันก็ต้องมีคนขาย
เออ
ในเมื่อมีคนขายก็ต้องมีคนกิน
เออเนาะ
แก้ปัญหามันต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ที่
อย่ามาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคันว่าอยากให้คนกินก็ต้องเศร้าผลิตแม่นบ่พี่น้อง ว่า
กินเหล้าได้ประโยชน์อะไรครับกินเหล้า
ร่างกายแข็งแรงครับ
ยศใส่มี
บ่มีอะไรมือขึ้นหรือเห็นบ่
อยู่หลังสองห้องเป็นหยัง
น้องท้องห้อง
เออ
คนผู้เดียวตำรวจสี่คนดึงมาไปก็คือบ่หรอ
โอ้ยมันเมาแห้งตัวขนาด
นั่นแหละ
เออ
แง่แง่แข็งแรงวะ
สาเหตุที่อบตไฟกินเหล้าบอกสู้พี่น้องบอกเขาฟังในเพิ่นอยากพูดว่าเป็นหยังคือกินเหล้าครับกินเหล้าแน่แท้
อยากเลย
จะ โอ้ยก็ตอบดีๆว่าดีนะเป็นหยังอยากกินเหล้า
คือว่าจังสี่มันอยู่ใกล้เราใกล้ยา
เออ
คอยเป็นอบตมาแล้ว
ครับหลายสมัยครับ
เออพี่น้องคนมาเยี่ยมมายามจังสี่มันสิกล้าว่าเราเอาขวดน้ำจนไปตั้งไว้เราเดี๋ยวพังนากันโมเมน
อืม เออแม่นอนต้องมีเหล้าเนาะเออธรรมดา
มันต้องมีจะเก็บจะแก้เพราะเป็นกระสาย
บอกง่ายๆคืออยู่ไกลเหล้าเลยได้กินเหล้า
อืม
อยู่กับเหล้าเลยได้กินเหล้า
ถูกต้อง
ไม่เสมอไปครับ
คือว่า
น้องผมขับรถแก้เหล้ายกเหล้าขึ้นรถสมือบายเหล้าสมือเพราะเห็นมันกินเหล้าเพราะค่ำอีหลีนี่แหละต่อไป
เอาว่าจังสันก็ว่าเป็น หมูข่อยคือกัน
เป็นอย่างมูเจ้า
ขับรถดูดสวมไม่เห็นมันจะฉี่อ้ำเลยเลย นิสัยอ่ะ เป็นข้อสกสเปล่าไอ้เหี้ย เป็นพ่อได้รอดอีกได้ด้วย
ยาเล่นยาเล่นยาเล่นเป็นคนที่ยานเมียที่สุดคืออบตไฟครับพี่น้อง
ไปว่าข่อยญาติเนี่ย
เพิ่นเมาเมื่อบ้านล่ะนี่เป็นผู้จังซี่แหละครับอ้วนๆใหญ่ๆเลยย่านเมียครับบ่หาตาดาเหลียวเบิ่งซื่อๆคอยได้ยินไอ้เฒ่ามือมีกเว้าแล้ว
บ่เคยยันบ่เคยยันเลย ไอ้เท่าเลยให้คักเป็นเท่าเลยคักก็ข่อยอีก
เกี่ยวอะไรกัน
เอ้ยบ่เกี่ยวอะไรเลยนั่นเอ้ย
เอาละพอเออเอาเอาเบรกข้างเราฝั่งนู้นไว้ก่อน
เอ้ยไม่ไม่
เป็นอย่างเอาจะว่าประหยัดเมียเอาเอายังไง
นิสัยอ่ะ อ๋อ
ระหว่างเมียกับเหล้าเจ้าสิเลือกเอาอย่าง
เราไปแล้ว
โอ้ยก็เรียกเอาเมียตัว
เอามาจะแจกยังเนี่ยเอามาให้จมให้เดียว
เอามาอย่างเรา
เอาแต่ เหล้ายิ่งเก็บไว้นานยิ่งกลมกล่อมเลย
เมียเจ้าเด้
เมียยิ่งเก็บไว้นานยิ่งเหี่ยวเลย
เออเดี๋ยวไปหาน้องแป๊บนึงเออโดนละเอาน้องน้องไม่ยังล่ะปิวนี้แล้วไปเร็วเข้าเดี๋ยวหาน้องแป๊บนึงบ่กินเราเอาขึ้นให้กูยัง
จ้ะ นะ เอา เอา
ขออนุญาต
ขอบคุณ ขออนุญาตเอาขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเอา
ครับ เออ เอาอยู่เป็นหมู่แจกนะครับแพงเด้อ
เอาเรื่องน้ำกันมันหอดแก้งในห้องหนาวน้ำกันนี่แหละ
อืมไม่เป็นอย่างหรอก
มายำไหนบ่หนาวบ่มีจักเจียบ่ขาว
เป็นยี่สิบอยู่เขาแก้วอ่าเชียงคานเจ้าคิดเบิ่งเอาเด้อ
เชียงขาเอาเจ้าแม่มึงมา
เบิ่งเลยเด้อหัน้
โอ จะบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่เที่ยงมื้อเลย
หืม
แต่มื้อนี้ก็บ่ายสามก็จนซักมา
เอา
นะ
คือได้ยินว่าสิป่าเนี่ย
ไปหรอ
คือสิป่า
ว่าไปเลยมันเปลี่ยนไปแห้งหมด
เมียเจ้าน่ะนะเปลี่ยนหลาย
อืมเนี่ย
เอาแต่หน่อยๆตั้งหักกันที่ไหน
แต่จะเป็นสาวทำหน่อยแต่จะจีบกันที่แรกนี่เอ้ยหนาบูดก็เป็นตาฮัก
เออ เมียแล้วสาวสนอยโน
หนาหนาวหนาวนี่สามมือพออาบน้ำก็หอมกุ๊บหมดเลย
เอออีหลีเจ้
เออ
เออแต่หน่อยหน่อย
โก้กับอ้อยอ้อยกับควาย
เออ ธรรมดา
อ้อยก็เป็น
เมียแล้วสาวสำนอย
นุ่มกับขาว
ครับ
ดักกับหวาน
เออ
เด้งก็ดี เห็นแล้วมีอารมณ์ทางเพศพี่อย่าง
เออธรรมะกันไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ครับวันนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้เปลี่ยนไปขนาดไหน
เปลี่ยนไปแห้งเลย
เปลี่ยนไปไหนเมียเจ้า
อ้วนตัน
หืม
สันกลม นุ่มแหลว
ว่าไป
แฉวว่าง ท้องไล่ ตายยาก
ว่ามีแนวดีเลยเจ้าหัน
ว้ามีสมแหลมือปื้ออยู่
ซื้อรีบมันไม่เราท่าเนี่ย
ข้าเขาว่าขึ้น
คือจะบ่ขึ้น
มันเชี่ยวมาก
แต่ก็เป็นสถาบันครอบครัวเป็นคนที่บูชาความฮักคืออบตไฟบ่กล้าป๋าเมียครับเพราะว่าป๋าแล้วก็หาอีกบ่ได้ครับ
อืมบ่กล้าหรอก ได้คือเขา แล้วจะว่าอะไร
เออเป็นคนที่บูชาความรักครับบอกพี่น้องมันไป
ความรัก เป็นสิ่งที่มีค่า
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่แก้ผ้าและลีลาที่เล้าใจเพิ่นว่า
โอ้โห มันคือคมแถวอบต
เอาคมกว่านี้ก็มีเลย
อีกจะค่ำนะครับ
มีดโกน ติวไม้ไผ่กับคมได้เอาปวดผมได้เลยปาดเข้าไป
เอาละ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 
ดิดเอามาสันว่าที่เราเว้ย
สิไปยัง
มื่อนี้มันอารมณ์บดีท่านนัดเขาไว้
นัดสายคือว่ามีเมียอะไรจะมาหาเจ้าสู่เป็นแนว
เอาไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้
เป็นยังสัตว์
แต่เนื้อคู่มันหลายคน
ยังไม่เข้ามาห้องน่วมกินเรานะ
หาผู้ชายให้สักสองสามคนมีไหมขอแต่ให้มาใหญ่ๆให้ฉันคุยสักสองสามคำมีเงินให้แต่ส่งไม้มาให้ฉันกำเกมาแล้วทุ่มเงินไม่อันถ้าอันนั้นมันเลิศจริงๆการุณาฟันฟันฉันให้จบจบจบถึงจะแก่จะเก่าก็เล้าใจ
วางสัตว์ นี่อย่างน้ออันนั้น จ้างกับว่าเสือเด้อขนุน
หากยังมีอารมณ์ฉันให้ฟันซ้ำได้ช่วยฉันหน่อยเป็นไรสักนิดหนึ่ง
เอาพี่น้องมากอยู่เอาเอาต่ออีกต่ออีก
หลับตาลงก็เจอแต่ค่อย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 
นี่ยังก่อน แม่ยังก่อน
อย่างอ่ะ
หลับตาลง เออไม่ต้องว่าแล้วเข้าใจแล้วล่ะ
หลับตาลงหลบโผล่โผล่มาลง
ป่านงูจงอางเนาะเออไม่ยังอันเฮ็ดยังก่อนอันนี้เขาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ฮะ
คือได้ยินข่าวเฮ็ดบุญเฮ็ด้ทาน
โอ ย ว่าจะจัดบุญจัดงาน
ครับ
ฉลองอายุเจ้าของ
เอาเอาไงให้พี่น้องเข้าใจพี่ฉลองวันเกิด
โอ้ยมันมันเถ่ากายว่าควบนั่นเลย
เอาว่าหลบว่าเป็นยังดอกอันได้จักปีแล้วนะแม่
ว่ยหกสิบเอ็ดปีแหมว่าสร้างไปอยู่ไปอยู่มาฮอดหกสิบเอ็ดอุ้ยเขาเป็นข้าราชการเกษียณแล้ว
ว้า เออคือว่าตายถ้าถูกปีสี่สิบคุณว่าสิตาย
เอ้าว่าสิตายก็ปีสี่สิบ
มันลาได้ยินข่าวอยู่คือว่าตาย
ป่วยโอ้ยเบาหวานก็มา
เออ
ความดันก็ขึ้น
ป้าหลายโล
โอ้ลูกหลานก็เริ่มห่วยโอ้ไม่ใช่กูอยู่มาได้เพราะสามเดือนหรอกเดี๋ยวพันว่า
เออ
จะได้ไปเฮ็ดประกันไว้
เออพอได้คาดเขากับเขากับน้ำอืม
เออ พอเฮ็ดประกันไว้แล้วจะไหน ว่าไข่จักเที่ยวนี่ไหม
เอา ว่าเสียเบียร์ประกันเรียนตัวสั่นน่ะ
เสียเบี้ยประกันเราเฮาเท่าพันนี่หรอใกล้จะทุกข์แล้วอีนั่นก็ได้ เรียกออกตัวกลับ
ลูกสาว เออเอาได้ยินว่าจากหมอลำมาสู่พี่น้องเพิ่นวันเกิด
ไปพ่อหมอลำคณะหนึ่ง
โอ้เพิ่นล่ำอยู่ไส
เขาลำขอเขาอยู่
ว่าว่ามันล่ำให้กษัตริย์
สองคนหนึ่งแบบป้าดมาลำมวนเถอะวะเอ้าขันห้าจ้างไปงั้นเอามันนี่จะเท่านี้สิว่าหวายได้พระเอกพร้อมเขาว่า
พอกันได้ซูแนวหางเครื่องยังได้เหมือดนตรีพร้อมตัว
อืม เอาเขาแจ้งตัวแล้วไป
เรียบร้อยแล้วครับพ่อมีพระเอกแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
เออจ้างไว้พี่น้องฟัง
รอก็พระเอกต่ำหมดเด้อขนาดนี้
ที่
เรื่องยากินปิงอันเจ้ามัก
เออ นั่นละเรื่องนั่นละโอ้ยมากหลาย
นะ ฉากแรกของยากินปิงเขานำมาป่าพี่น้องมาพ่อกับบุญตาลูกชายของแม่คำผิว
มันเป็นนิทานเก่า
บุญตาเท่าเป็นคนเฮ็ดสางหน้าหัวไห้สวนเป็นคนดูคนมันน้าพี่น้องครับบัวขาว
เขาว่าได้พระเอก
มาพ่อกับพระเอกหน้าหวานประจำที่
พระเอกหน้าหวาน
พระเอกนาวานประจำทีมงานครับเอาฟังนิทานเรื่องยากินปิงนี่คือพระเอกครับ
เบิ่งทางแล้วเนี่ยทกอ่าน
อุ้ยหมอลำไปไหนมาเห่าใส่หนาวแต่บัดนี้
โอ้ย ห่าวใส่หนาวดิ โอ้ โอ้คนมาฟังหมอลำ
ลูกโป่งสองลูกครับลูกโป่งลูกโป่ง
แล้วลูกโป่งยังได้อบตได้หัน มันบ่พอขาลูกโป่งอบต
มันมาขาย มันมาขายลูกโป่ง
โอ้ยโอ้ยราเชียกูคือโตแห้งเลย
อุ้ย
สวัสดีครับแดนดี้อบต
ถวายบังคมพระ
น่าเริ่มสิเขาเรื่อง
อย่าไปเล่นน้ำเขาเป็นผู้ฟัง
เอา
อบตกับว่าให้เกียรติเป็นผู้ฟังน้ำ
เอานั่ง
ว่ามาเสร็จว่า
เออ
อ่อนซ่อนนินอ่อนซ่อนหยาอ่อนซ่อนหมูอ่อนซ่อนหมาอ่อนซ่อนเป็ดอ่อนซ่อนกาย
จะน้อยมันก็เสียอ่อนฟ้านหุ่นไปเลย
เฮ้ยตอนซ่อนกับใคร
อ่อนซ่อนหุ่นพอใหญ่มาคือแน่ดิ่งติงเจ้ากินข้าวดอกกับหยัง กินกับหยังนอทานทานกับหยังนอพอป้าคือแน่นก็ดอเจ้ากินข้าวดอกกับหยัง
จะยังกระจังกูเพียงอยู่นี่เลย ลำไปคว่ำไม่มอลำก้นคุดทวนทวนด้วย
โอ้หมอลำมีปฏิภาณโวหารเห็นอย่างว่าไปโลด
มันผีป่าเลยแต่ว่า
อ๋อหมอลำพระเอกกูได้นี่
พระเอกนั่น
สวัสดีคุณป้า
จ้า
สวัสดีคุณป้าพูนกินหมกปลากับมามาอยู่กลางป่า
น่า
พอลุงป่าแม่ป้าป่าป่าอยู่บ่อป่า บอกให้กินกับมามาเจ้ากินแต่หมกป่าผัวป่าป่าอยู่กลางป่า
อ้าว
สมนำนาแม่ป้าผัวป่าป่าอยู่บ่อป่า
เอา
โอ้หัวใจผมเป็นป่าผัวป่าไปอยู่กลางป่าเป็นน้ำยังน้อยป่าผัวป่าป่าอยู่บ่อป่า
เอาละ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 
เป็นน้ำปลาเป็นน้ำปลาหรือว่าเป็นน้ำปลาผัวป่าป่าอยู่กลางป่า
มึงมาเลียวมึงหนากูจักเว้นตอนลัง
แล้วห่วงก่อนล่ำ
มึงขุดไปใส่บ่อป่ากูถามมึงไง
เอาเส้นไปห้วยเพิงครับขวามือมีต้นยูคาลิตัสสี่หาต้นโอ้เจ้าเดียวป่ามาต้มบอก
บัวกูจะไม่โค้ไปถมทิมนี่เลย
ไม่อยู่ก็บอกป่า
มันเป็นน้ำบ่อป่าเนี่ยป้าเนี่ยป้าป้าป้าป่าอยู่นี่ วิ่งกูสั่งรับไปก่อนไหมนะเอาก่อนมีสาระจักหน่อยไป
ผมมาล่ำย้อนนี้นี่ทกสสองปีกว่า
เออก่อนนี้ละ
ยืมเงินมาปลูกแตงกัวคือเอาพันกันอ้วนรั่วจากบักทัวหรือแตงกัว เหตุไฉนจึงออกมัวซื้อในทั่วได้แตง
โอ้ยมาสร้างล่ำได้แต่ละบัดนี้
อีกีใส่มึงกูได้ยินตะโดดแล้วก่อน
พระเอกตำล่ำบอก
บัว
ไพสัน
มันน่ะล่ำเลย
เอาก่อน
แฟนคลับเจ้าแฟนคลับเจ้า
ก่อนไหมก่อนไหม
บัวบ่แฟนขับดอกไปใส่มันก็ล่ำตะก่อนนี่แหละ
อันยางน้ำทางแกซื้อต้องปุ๋ยกันเนี่ยเราก่อนนี่แก
เออ
เอาก่อนไหมก่อนไหม
โอ้หัวใจของข้าวเมื่อวานนี้ผู้สาวมาจ่าว่าขอแต่งโอ้ยขอแต่
เออ
ง
พระเอกรูปล่อเนาะ
มันไม่ล่าแสดงสรรพคุณอวดอ้างยันโตล่านี่รอหลาย
โอ้ยกูเชียเดียดควบวาลาเนี่ย
เหลียวมันกำฝ่ายซ้าย
สายทั้งพ้นสายทั้งพ้น
มันนั่นมันบริเขาโรงเรียน
สายทั้งพ้น
ใส่อยู่ทั้งพี่
ขวาได้เนี่ย
ซ้ายคนเบิ่งไหมครับ
อ่าเออแม่นเลีย
แม่นควบวาลาพละ
เหลียวมันกำฝ่ายซ้ายเพราะป่านกอดจากกะพัน
คือยุคคือยุค
มึงให้ผู้อื่นย่องแหมมึงจะย่องจะขวางไง
เบิ่งทางขวาคือกันซัมเวียบุเดอป่า
พระเอกไปหนาดารา
เดี๋ยวเบิ่งไปทางหน้าพ่อแม่นจ้าโอ้ยเบาใหญ่โอ้ยว้าวใหญ่
ปวดแล้วปวดแล้ว
สิเบิ่งไกลหรือเบิ่งไกล
เบิ้งไกลหรือเบิ้งใกล้ ไกลหรือใกล้
เบิ่ง
เบิ่งไก่ก่อน
ไกลไกล
สิเบิ้งไก่หรือเบิ้งไกล
สิเบิ่งไก่หรือเบิ่งไก่
เออฟังเรา
ก็คือแท้ ว่ามันลิง โอ้ย
โอ้
ขอสมาคารวะมิตรหมอแก่นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำกระเทยนำทอมพร้อม
ป้านไหวเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกมาลำ
อะไรครับคุณแม่
เอ๊ะปีนั้นคือประมาณลำมูลูกไปเฮ็ดอย่างลูก
ขอลูกไปฮ่องกงตัวครับ
โอ้ขอโทษขอหาอย่างไรลูก
ขอฮ่องกงแหมไชน่าคุณนะมันซื้อมากิน
ฮะ ต่างประเทศพุ่นอ่ะ
เออ
ครับ
โอ้ย
ฟังเกาลุ่นฟังเกาลงเสียงคนเกาลงเสียง
มันอยู่ใกล้ๆกันกับเกาลัดละ
เกาลัดใส่
เอาเกาลัดมันสิหมุนคุรวยคุรวยอยู่ในหมอ
อาน่ะมันเกาลัดงานกาศาสตร์แล้ว
โอ้ยเป็นคนละอย่างโอ้โกอินเตอร์ตัวนี้ไหมเอาไปล่ำจะพุ่นแต่ละลูก
ด้วย
ไปเห็นงานก่อสร้างครับ
มาแล้ว
อยู่เมืองไทยเขาพูดว่าอยากเนี่ยเขาสิเข้าอาเซียนเขาสั่งอยู่ทั่วประเทศ
เออไปไปไป
คุณแพ่แสงอุลตราไวโอเลต
เฮ้ย
เขาจะเองมีน้ำอยู่แล้วโอ้
นี่ยังอ่ะ
นั่ง
นั่นน่ะ
แฟนคลับมาจากจังหวัดยะลา
ใช่อ่ะ
ทนเสียงบ่อยเลยมากครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับของผ้า
เอามามา ขอบคุณครับ
บนสุขนว่ะ
ผู้ผ้าห่างผ้ามีผ้าลำผ้ารวย
ลำลำเรื่อย
โอ้
ซื้อผ้านี่มีความหมาย
โอ้โอ้เนี่ย
ผ้ารวยผ้าให้พวกเข้าได้ใส่ค่าหนีค่าเลข
ขอบคุณครับ
ฮ่าฮ่ากิน้ไปว่าแม่นหน่อย
โอ้โอ ย
ๆเออ
ลูกสาวบอกฮ่าฮ่าเจ้าของซื้อฮ่าฮ่ามันพอออกหาซี
อืม
นั่นล่ะสิ้นเจ้าของ
แต่คือบ่ซื้อหาซี่ฮะน่ะ
โมจากวันที่ออกหาซีนี่ละ
กูบอกแล้วบอกมด มดบ้านเมื่อวานเนี่ย
เอาลำต่อ
ซื้อตัวมันออกเดี๋ยวมาสนดอก
เอา
ข้าพเจ้าเองมีน้ำไปแล้ววารินคำ
จังสิ
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพก เอ๊ะในเรื่องงากินปิงเนี่ยเพกมันสว่าบุญตามันจี
โน่
บุญตาบ่มีความหมายครับ
โอ้ก็เลยเปลี่ยน
เอา ลิ้นคำมีความหมายแบบไหนสิ
ลิ้นคำ เอาลิ้นไปน้ำคำไปพอ
ดีเนาะ
ว่าก็ไม่ค่อยได้ลิ้นพร้อมแง้มแท่งเลยค่อย โตที่หาหน
อันอันนั้นมันไฮโล
โอ้ยอันนั้นมัน
ขอบคุณครับ
ไฮโลดอกเว้ย
ขอบคุณครับป้าป๋าครับ
โอ้ขอบคุณอาจารย์อาจารย์ นะครับมา
น่ารักจังเลย
เดี๋ยว ตอนเช้าเจอกัน
นี่ยังกอบ
เอาตอนแรงไปเจอกันว่าเพราะว่าหนาว เออเอา
ข้าพเจ้าซื้อวารินคำ
เออลิ้นกับลิ้นเอา
แม่ของข้าพเจ้าซื้อคำผิว
ครับ
เออคำผิว
แม่ข้าพเจ้าเกิดมาตาบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ตาเพิ่นเจ็ดสาม
ตาบอด
เจ็ดสามกระบอดแล้วครับ
เอ้า
โอ้ย
คันหกสามยังปอกเก่าครับ
โอ้
พวกโตสองลิงสำนี้เลย
อ่าน
แน่แน่แน่
โอ้ยหมอลำมัก ไทยผู้ฟังผัดมักไฮโลฮะ
เออเดี๋ยวอีกสักก็ส่วนกันเข้าปะ
เนาะ
ครับ
แม่ข้าพเจ้าซื้อคำผิวแม่ข้าพเจ้าซื้อว่าเขียวคอม
เออ
ข้าพเจ้ามีเพศสัมพันธ์กับเขียวคอมมาหลายปี
โอ้ย หามือมันสำเนียงมาล่ำแบบนี้เลยข้าพเจ้าอยู่กินกับข้าวผิวก็พอแล้ว
แต่งงานก็ได้อะไรก็ได้
อยู่กินกับเขียวคอมมานานกันแล้วจะไปเพศสัมพันธ์กันเลยดุน
เออ
อยู่กินมันมีเพศสัมพันธ์จะอยู่หาที่แตกยังครับ
โอ้โห
แห้งน้ำหนาวสิแห้งเป็นตามี่เลยเพศสัมพันธ์น่ะนะ
โอ
โอ้ยบอกแผดไงเอา
้ดังก็แก้นคอรอพุ่นเลย
อ่า
ว่าไป
ข้าพเจ้ามีภรรยาคือเขียวค่อม
อืม
เขียวข้อม
ภรรยากับแม่ข้าพเจ้าพิษกันเสมอเสมอ
นี่เรามองได้เรื่องกัน
ห้ามือตีหอดกัน
ไปกับยา
สงสัยพ่อกับแม่สิบอยู่น้ำบ่วะ
เอาคือวางกัน
ตีหาพ่อหาแม่วะ
เออเมียนอยู่
เป็นหยัง
กูได้ยินนาหันหลายมืออยู่กันก็เจ้าตีกัน
วางไหนเป็นหยัง
เฮ้ยผู้เฒ่าจมตีกันหาพ่อหาแม่พ่อ
เออพ่อแม่มาอยู่นำ
โอ้ เออ
หาละมือข้าพเจ้าอยากอายชาวบ้านชาวเมืองเหลือเกิน
ธรรมดา
เออ
อาชีพของข้าพเจ้าคือตัดฟืนขาย
นั่นแล้วตัดพื้น
มื่อนี้ข้าพเจ้ามีอารมณ์ฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงมุงมิง
หยังอ่ะ
อ๋อมันไพ่
มันจะใส่เอ็กพุงฟิงพุงฟิง
อ๋อได้น้ำแคทวอล์กครับ
โอ้
แคทบอกมองเขายางเลยบอก
ฮะ
ได้น้ำแคทวอล์ก
โอ้ยว่ามันเฟซบุ๊กวางสิเลย
ยังก่อน
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
ว่ามึงเอ้ย มึงบอกสมันใจนะแคทบอก
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
แคทบุ๊ก
อันมึงเล่นไหม
บอกว่าเป็น
โอ้ย
อันเจ้าของเล่นสู้เสมอเฟซบุ๊กเออจริง
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เออ
ฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงมุงมิง
เอาไพ่ไป
มื่อนี้ข้าพเจ้าที่ไปตัดยางพาราถิ่มกันนะ
โอ้
เอาตัดฟืน
ไปตัดเห็นอย่างอย่างพระล่ามันก็รักพวกกินนะ
มันบอกเป็นราคาไหมครับ
เออเนี่ย
เอาตัดทิมแล้วมันจะเรียนนั่นกินมัน
ปลูกปาล์มตัวหนอก
เออเพื่อทางเลือกถูกต้องแล้ว
เออปลูกปาล์มพ่อปาล์มกำลังสิพ่อขายก็ราคาตกมัน
ปาก
เฮ็ดจังไดบ้าเนี่ย
ตัด ปาล์มทิมกลับขึ้นมาปลูกอย่างพะล่าอีก
ห่วยหกปีอยู่ได้ยังสิกิน
โอ้พ่อได้สิแจกอย่างเด้อมาละ
พูดได้จังแล้ว
ข้าสิทุกข์บ่ฮอนมี
แม่นความ
เออ
เอาเถอะมื่อนี้ข้าพเจ้าตัดไม้พยุงกันนะ
เออ แล้วมากันนี่แหม่มาพากูเขาคุกเลย
ท่านผู้กำกับก็มานะวันนี้เพิ่นจับอีหลีไม่ธรรมดานี่ถนน
เออ
ไม่หวงห้ามเลยนะ
เส้นนี้นะครับเป็นบ่อ ไม้ห่วงห้ามคือไม้พยุงจับอย่างเดียวครับท่านผู้กำกับ
เออ
ไม่ขัดตัดเป็นคนบ่จับหรอกครับ
เฮ็ดจังได
ให้เพิ่นเครื่องหนึ่งเขาเอาครับ
โอ้ยรอหาเว้ย
เออพอเป็นอย่างนั้น
เป็นหยัง
เว้าให้ได้อยู่
โอ้เบาแบบว่าไม่จับเลย
บ่
เบาหยังสั่น
เว้าให้ขังร่วมบ่ต้องขังเดียวนะ มันหนาว
มึงเห็นกล้องวงจรปิดป่ะนั่นโคกใหม่ฮะนะ
โอ้ยบ่เห็นหรอก วงจรปิดเนาะ
เอามาสิว่า
ขันวงจรเปิดจังสิเห็น
โอ๊ย
ไป
ไปหยัง
ไปอย่างนั้นเลย
แท้
เขาป้าเถอะ
ไปหยัง เออเอาไป
กูว่าแล้ว
อดีตรักหมอลำมันช้ำชอบก่อนเคยบอกรักชายไม่นายนี้พอจากพี่ไปไม่ถึงปี เจ้าก็มีแฟนควรไม่ปวดชายไว้ไปตายนา
เทเท
ไปหาหากินปลามั่งไหม มั่งไหมครับหากินบ่ได้ บ่ได้ขี่ไปเข้าตลาดสด
เอาเบิ้งศิลปะศิลปินของภาคพื้นอีสานคือหมอลำขอนแก่นเบิร์นฟอนเบิ้งพระเอกฟอนครับป่านนี้ ฟอนงามอ่อนช่อยครับเบิ้งครับครับพี่น้องฟอนทาใดก็คือลิงลินกลทานั้น อาบัดนี้ขอกล่าวมาท่านย่าหยาเถ่าผู้เล่าเฝ้าอยู่เฮียนตอนนี้ตาบอดเบิงบ่เห็นบอกเมื่อเดินเชิญผู้ฟังมาพบบรรยายสิจ่าเบามาพอกับแม่คำผิวผู้เป็นแม่ของบุญตาเท่าตาบอดฉันได้แม่คำผิวพี่น้องตาเลือโตเลือโตพี่ก็ลูกไผ่สู้มือตัวไปแม่ไปไปจังน้อยบ่ท่านกลางบ่ท่านกลางไปอีกไปอีกอีกจังน้อยยังสีหอดกลาง
พอแล้วพอแล้ว ไม่หยังอ่ะ
เราตาบอด
ฮะ
อีแม่คำผิวเราตาบอด
โอ้โอ้โอ้ยสมมติ
ต้องนั่งแม่ เออนั่งแม่เออเอา
โอ้คนตาบอดสิ
ครับ
โอ้เอา
เอา
เออแม่นี่เดีย ชมไปทัวร์เลยเถอะ หาไว้
เราตาบอดเนาะ
ตาบอดแล้วทุยชมมาบ้างเว้ย โยตาบอดบอดว่าจะเปิดไหม
ตาบอดหากว่าแม่นผู้ใดละเปิดไม่ไม่ กูจับขึ้นมากูก็ว่ามันปิดกูก็เปิดต่อต่อ
โอ้ยตาบอดมาเบิ่ง
แล้วก็เลยปิด เงียบเงียบแน่พี่น้อง สิตายเดี๋ยวนี้
มาบ้างอย่าง
เงียบเงียบแน่พี่น้องอย่าได้ส่งเสียงดังอย่าได้มัวเถียงกันในนางฟังลำเลือง
เออ
ก่อนสิดูตัวเท้าตัวนางออกมาผู้ฉันต้องสวยรุดหน้าบ่ยอมแพ้ดอกผู้ใด
ขนาดเท่าๆนี่ทั้งงามทั้งสวยทั้งเสียงดีจังสี่ล่ะหมอลำ
เว้ยเสียงดีให้ เออ แม่นแล้ว
ซ้ำนี่ล่ะ
เอาคือหมอลำต่อยจบก่อน
คอยสร้างคนยอง
เป็นมาเนาะมันจำก่อน
เอาย่องว่าให้ตัวนี้ไหม
ยองบ่ได้
มันจำก่อนล่ำอะไรวะเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
เอา
อีสานจะไม่นั่นอยู่แล้วว่าคำผิว
เออแม่คำผิว
มีลูกไส้ผู้หนึงก็คือว่าหมกบุญตา
อ่ามันเปลี่ยนชื่อว่าลิ้นคำเลยเด้อ
เออ
โอลินค่ำตี
เปลี่ยนแล้วนะ
เออค่ำกับค่ำสนะ
เออ
สุมือสุเวนเคยไปหาตัดไม้ตัดฟืนบ่ได้ขาดเราก็เอาเงินเอาค่ำมาให้ยา สุมือสุเวนป๊าดกันว่ากับปอยผู้ขาอยู่กับอีเขียวคอม
กันลูกไผ่
เออกับลูกไผ่
เสียสวยเพ่งง่ายอีเขียวความค่อยหาน้ำอยู่น้ำกินไม่ให้ยากินบ่ได้ขาดมื่อนี้ท้องห้องจอกจอกแสดงว่าหิวเข่า
เออ
เออ
ตาบอดหากินบ่ได้ได้ดี
แม่แม่ไอ้เราเอิญไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไอ้เราเอิญไปเมื่อนั่นล่ะ
เสียวเอ้ยล่ะ
ครับครับครับไอ้
อาจารย์นู่น
เอาเจ้าคือเหลียวเห็นเงินไว้แต่ ว่าว่าตาบอด
ยายลุย
ค่ะ
เออ เอาพอเสยเอาอีก
เอาคือจะเอาหลายเทียเถอะ
ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้าจ้าขอบ
อันนี้ซุ้มนี่สิฝากไปพุ่น กันว่าฝาก เออเอาไว้ครับ
ซูโม่เซเว่นอีเขียวความเคยหาน้ำอยู่นะกินไม่ยากินบ่ได้ขาเสียสวยเพ่งง่ายปานนี้มันไปสร้างเวียกสร้างงานเอียงคือบ่หามาให้กินนอ
หิวข้าวแล้ว
ดีเอ้ยอย่าว่าสั่นว่าสิเอิ้นอีเขียวความหาข้าวไม่ให้ยากินจะเข้าเนี่ยล่ะ
แสดงว่าหิวแล้วโดนเหรอเนี่ยนี่เอาวันนี้ขอกล่าวมาทางนางเจ้าของผู้หวังสิกขาญาอยู่กันมาโดนแล้วบ่มีมือว่าสิดีกล่าวมาทางนางเจ้าของผู้เป็นลูกสะใภ้พี่น้องเขียวไอ้เขียวเช่นอย่างอยู่ใส่อัญญาเจ้าหิวเข่าจะโดนแล้วนั่ง ไปเรียนอยู่ใส่มาหาเข่าไปญากินเร็วเร็วเร็วนางเอกสาวเจ้าบทบาทพี่น้องรับบทเป็นนางเขียวของผู้เป็นลูกสะใภ้
ฟังเสียงลูกไพตานน้ำหลานถามหายาไปใส่มาคำมืดแล้วฟังเสียงเว้าบ่มวนหู กูสั่งมาอย่าคู่แม่นมึงจมหาโคตรพอมึงอย่าง
ตกคงสิว่าเหรอสิล่ะ
เกิดมาสร้างทางศูนย์ทางวนว่ายทางใจให้
เออ
พวกเงินมากครับไปเลย
แล้ว
ตายเป็นตายแล้ววันนี้คนบอดีให้เขาซา
เออ
อีแพงสี อีสาดหมา ท่านมึงเป็นนะจังสี โอ้ยกูนี่ ว่าว่า โอ้ย ละนะ
มักแล้วมักแล้ววะ
หยุด มึงว่าอย่างอีลูกไผ่แล้วว่าไม่ให้กูฟัง มันมึงถามหาอย่างลูกผัวกูตายแล้ว
ผู้ใดลูกไผ่
ไม่ได้ได้
เพราะมึงอย่ามาถอนแขวจะมาแซวอีสานสัว
จะเฝ้าถอนเขียวไปเฮือนสะก่อน
เดี๋ยวก่อน
วันนี้บ้านอาจารย์เพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นจัดหนักเลย
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
เอออาจารย์ โน่นเพิ่นจัดหนักเลยวันนี้เออให้หักมาโดน
เออมันสิเข้าใจเลยล่ะบัดนี้มา
เอาบาทนะมาดิ
คืออะไรบ่รอดได้ขึ้น
แนวคนนอกใจผัวมีแต่ปากและปล่อยหูหน่อยกูยังฟัง
มันเรียกมาได้แล้ว
นี่อีแพงสี
เอาผู้ใดแพงสีเดี๋ยวนี้
อีลูกไผ่อับปีชนิดไทยอยู่
เดี๋ยวบอกได้ขึ้นแล้วฟังก่อนก้อนมาเนี่ยเล่าใหม่พัดลอยกันเลย
เดี๋ยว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 โตต้องฟังเฮา
ไม่ไม่ยัง
เลี้ยงนี่มันเป็นเลี้ยงครอบครัวยากับลูกไผ่มันเกี่ยวกับโตโตเป็นข้อศกโตบะเกียวโตเป็นบุคคลภายนอกโตเป็นนางเต็งหัวค่อยเสียขายอยู่หันหัว
โอ้
นับแต่มันนี้เป็นต้นไป
เอาท่านได้บอกมัน
มันไหวเบ้า
ความเป็นยาเป็นลูกไผ่ตัดขาดกัน
ฟังกูซะก่อน
สิฟังหยังมึงมาตัดกลัวยา กูสิพ่อว่าลูกสะใภ้
เออ
แม่นปวดฉี่กูว่าปิ้งดักมาทางมึง
กูคือสร้างมึงขาด
เอาไม่หนัง
ไอ้ยามาสัตว์มาสิก้อนขึ้นมาแล้วมึงดมเก่าไปจะป๋องเอา
ลงจะได้กูหนาวไหม
มึงมาหุงเมียป้าหุงเมียบอกยังติกูไม่รับบทเป็นยามึงกูได้รับบทเป็นลูกไพ่
เจ้าลูกไผ่ได้แล้ว
เอากูเป็นลูกไผ่
มึงเป็นลูกไพ่กูเป็นยามันจะถือ
กูก็ว่าอยู่กูออกมาปุ๊บลูกไผ่กูยังจะหัวงอกก้อนกูกูก็ว่าอยู่
ปล่อยก็ว่าเอออันยาคือมีสองคนก็ว่า
เดี๋ยวนี้เจ้าภาพเพิ่นที่จ้างสองแสนหาเพิ่นอยากฟังเรื่องยากินปิง
เออ
กูรับบทเป็นยามึงรับบทเป็นลูกไพ่ในเนื้อเรื่องมึงต้องไปหาปิงไม่ยากินมันจังสิเป็นยากินปิ
อืม
ปิง
งซะเด้อ
เออ
อะไรปิ้งปลาปิ้งไก่เบิดมาอยากมันก็มาอยากสะแตกบาดนี่
เอาโอ้
มึงไปอยากแดกไม่ยังก็ปิ้งปิ้งอันอีปอบ
เอาคันสิว่าไปมึงก็สิว่ายากินปิงไก่เนี่ยมันกับว่าเข้ากันเขาจะฟังกินปิงปิงอย่างเดียวเอา
ตั้งแต่กูไปเห็นใบเข่าตายแล้วน้ำหน้ามัดซื้อๆกูก็ซักตายทั้งโคกแม่
โอ้แต่ทำไมมึงงามครับเนาะ
กูจะไปกล้าจับปิ้งใส่บ่ปิ้งไอ้มึงสะแตกอีห่า
เพื่อเงินสองแสนหาขันมันหนาวมึงเอาไม้เคลียร์ขึ้นมาก็ได้
เอาอยู่ใส่ละปิงเหรอเฮ้ย
พูดแล้วน้องหัวลิงทั้งหลัง
เอามันก็มีน้องงูลิงหลายบาท
ซี่ไปตัวที่ตัวแรก
ไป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 หามา
ไปไปหามาน้องอยู่ต้นนามองเทคเขาเพีย
เอาหมอลำ
เอาเอาสิ เอาไหนมา
อันแม่ถ่ายถามนะอันบ่ดังอยู่รับกันดิ
บอเลยเนาะนางคนละบอกมันทีแคบ
ไปก็บ่กัดกันเลย
อีนี่นางอยู่ขางเครื่องปั้นมันหนวกหูจังหน่อย
ได้ได้ไปละล่ะเอ้ยเขียวเอ้ยยาจะหิวข้าวแห้งเลยล่ะ
เออ ออกมาแล้วบ่ ฟังหน้าฟังหลังเนาะ
เอาหยังมาเก่าเอาไม้เรากินซะก่อนนะมันได้แล้วไป
ยาจ๋า
ยังเนาะ
เขียวไปพ่อป้าคอใหญ่กำลังสิบืนเข่าหนอง
เออ
เอาค้อนตีดีๆขวาเจ็ดออกเกียร์ห้อยย่างเห็มๆไม่ยากินแก้หนาวจะแซ่บอุ้ยหอมละปลาคอใหญ่เนาะเอ้า
เอ้ยคือหอมแท้
ใส่ละลา ป้าดป่ายังมาโตใหญ่แต่ละเขียวคอม
ขัดตัวน้อยเขากันปลาลูกคอกขัดตัวอา
โอ้
กินแล้วเฝ้ายำ
ใส่เบิ้งกันนะ ป้าดมาหอมแต่คำ
ยำเลย
เนี่ยหาขวดทองมึงเอ้ยไอ้เขียวคอมมึงเห็นจังสี่ไหมกูบาดจังไหนเหรอในเนื้อเรื่องมึงต้องปิ้งปิ้งหรือว่าปิ้งปลาคอใหญ่แม่กูกิน
เออ
เออ
กูเบิ้งคักแล้วมันเป็นปิ้งมันเป็นปลาคอใหญ่อันนี้มันเกิบสัดๆมันเกิบสัดๆมึงเห็นจังสี่ไหมกูบาดจังไหนเหรอให้กูกินเกิบไปเกิบข้าข้อกูกูตายสักกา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 กลงมึงหวังสิฮุบเฮียนหุบสั้นกูเป็นบ้าเหรอ
แม่งสัตว์
เอามันว่าจังสั้นสิยา
เออกูคือสั่งมึงขักมึงแน่แต่มึงจงเงี้ยเงี้ยจากเงี้ยสั้นกูไว้
โอ้
ลองหนีไป
จะตีแห้งไร
ฮะ
จะตีแห้งไร
โอ้ยตีแห้งเท่าไหร่คนต้องหัวไหลเท่านั้น
แม่นบ่ล่ะ
หนีจากเฮียนจากสั้นกูไป
เออกับแม่นเรียกเฮียงตีแห้งคนหนึ่งหัว
เออ
เออแม่นแม่นควบแม่นควบ
หนี
ขอบัดเดี๋ยวขออยู่โอ้ยาจ้า
ไล่หนีโลดยานลูกไผ่บ่ดีนี่
มันหวังสีขาข่อยตัว
เขียวว่าพี่บอกไปอีหลีญา
ตะเลือตัว
ไปดูใส่มึงกลับไปได้กูเห็นหน้ามึง
โอ้ยญาเอ้ย
ไปทำไม
ขออยู่เห็นแล้วก็ใจดี
ปัญญาเอ้ยหาพ่อมึงสิ
เห็นแล้วก็ใจดี
ขอไว้ขอไว้เขียวเอ้ยหายาให้อยู่น้ำ
ใจดี
ทั้งโชคปัญญา
โอ้ยอ่วนซ่อนหมอลำกูดิ
โอ้ยญา โอ้ยญา
ขอไว้เปล่าหนีจะมาใกล้กู
แล้วก็ใจดี
โอ้ยญา
หนีทำไม
ก็ยังว่าขอ
หนีทำ
เอ้ย ให้กูได้ลองได้รับสักก้อนเนี่ยมึงสิถีไปหาพ่อมึงยังไว้แท้
เอามึงมาตีหัวกูเห็น
โคตรพ่อมึงขายจักรยานเบิดโคตรติ
เอาพ่อตะลับไปประมาณว่ายันเลยเพราะว่าตกลงกัน
สิไปยันจังไหนให้กูล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าพัฒนาความสุขความโศกกับพี่น้องเพิ่นฟังซะ
เออ
เออ
ตีกูแห้งก็สุเทียเถอะ
ตีแห้งคนกับหัวแห้งเนาะ
แม่นบอก
มาเสียมันฟังอีกว่าหัวบ่ แห้งหัวดังก็เก้าได้ดิ
พ่อละ
พ่อละตี
กู
แถมจะลอยกัน
แถมตีหา
จะสื่อจานก็จะแถมยาสีฟันนี่ฮะ ในเรียงมั่งนั่นเป็นยาเออกูเป็นลูกไพ่